ครับ วันนี้เราจะมาดักหนูครับ พอดีมาเจอนะครับผมนี่ พี่สารครับ พรานสารของเราครับผม มาวาง มาเสียบบ่วงครับ พอดีละวันนี้เราจะดูว่า <laughs> ระหว่างกับเหล็กโมดิฟายกับบ่วงของพี่สารนะครับ เรา
บ่วงปักไม่ลง
บ่วงปัก วันนี้ปักทางถนนครับผมนี่ นี่พี่สาร นี่ไหม นี่ไหม เนี่ย ทางมันออกมานี่ครับพี่น้องเนี่ย มีรูออกมาครับเนี่ย โอ้ เตียนดีแท้ นี่ครับ ผมดูว่าเดี๋ยววันนี้ <laughs> กับเหล็กโมดิฟายกับบ่วงของพี่สารใครจะได้กี่ตัวครับผม นี่ครับ พอดีเลยครับผมนี่ มุ่นล่ะ เสียบแล้วครับผม เสียบลงว่าไม่รู้
โอ้ย มันแนวหรือวะ
โอ้ มันยาวเพราะว่าพี่เอาสัก 5 เซนเนี่ย
5 เซนยังไม่ลงเลย
เออ ต้องนอนตะแคงเอาได้นี่ นอนตะแคงเอาพี่
รอยมันเข้าตรงนี้
ต้องเสียบนาอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยว ไปครับผม
แกก็ปวด
ใช่ป่ะ โอ้ เนี่ยทางมันลงมานี่ เนี่ยพี่ วันนั้นผมได้ตรงไหนวะ ตรงนี้เปล่าวะ โอ้ ตรงนั้น ตรงรถผมจอด รอยมันกินจังนี่
กิน
โอ้ นี่ผมได้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ทางรถไฟก็กิน
ทางรถไฟแต่นั่นดัก เขาไม่กล้ามาดัก เขาบอกเขากลัวงูเหลือม
ไหน
ผมบอกไม่ดักไปเนี่ย ผมกลัวงูเหลือม เพราะว่า เออ ครับผม
เออ กลัวงูเหลือม
มุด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 ครับผม เดี๋ยวไปใส่ทางเงาครับผม นี่ครับ เหยื่อขี้ไต้นิ่มสูตร 1 กับสูตร 2 ครับผม วันนี้ กับพี่สารดักบ่วงครับ นี่ครับ เสียบข้างทางไม่ลง นู้นเสียบในนาข้าวครับผม นาข้าวจะลงหมดเนี่ย ลงกำลังเสียบอยู่มั้งนี่ พอเสียบอยู่ ครับผม เดี๋ยวเราไปครับผม ปล่อยพี่สารดักไปก่อน เราเจอกัน
2 โมงตีกับแกเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ฮะ
2 โมงตีหนูแก
2 โมง ตัวลงแต่เช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
แกบอกนะ คุยแกอยู่เมื่อกี้
มา
บ้านก็อยู่เนี่ย คนบ้านนี้
โอ้ ไปครับผม เราไปดักหนูกันครับผม ปล่อยพี่สารดักบ่วงไว้ก่อนเรา เดี๋ยวเจอกันครับ มื้อเช้า <laughs> คืนนี้มารอไหมเนี่ย
เป็นมาอยู่มั้ง เดี๋ยวพาลูกกันมาเดินเล่นแป๊บนึง
โอ้ ถ้ามารอเดี๋ยวดูก่อนนะ ผมจะมารอหรือเปล่าวะ นะครับผม นี่ครับ ตาข้าวกำลังสุก เขาจะเกี่ยวพรุ่งนี้แล้วครับ ดีมาทันวันนี้นะครับพี่หมอ ถ้ารออีกวันหนึ่งผมชวดเลยครับผม ไม่ได้ดักแน่นอน หมายนี้เป็นหมายที่ผมหมายตาไว้เลยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น พี่สารอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม มาดักหนู เราจะมาจากเจ้าของนานะครับผม เขาบอก เราจะให้ดูครับผม จะให้ดูร่องรอยของมันนะครับ จะให้ดูร่องรอยของมันนะครับ พี่น้องครับ
นี่นะครับ ผมวางกับไว้ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ผมจะเน้นคือข้างซ้ายนี่ครับ ข้างซ้ายข้างขวาเราจะมีป่าหญ้าบังนะครับผม แล้วก็เปิดข้างหน้าให้มันเข้ามาครับ นี่ครับ เปิดให้มันเข้ามาทางนี้ครับผม พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ร่องรอยที่มันกัดครับพี่น้องดูครับ นี่ครับ ลักษณะนี้เป็นหนูใหญ่กัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หนูใหญ่ครับกัด แล้วมีรอยครับ มีรอยเล็บให้เห็นครับ นะครับ ยังเห็นรอยอยู่ครับผม นี่ หนูใหญ่มันกัดครับ นี่ครับ เขาจะกัดแบบนี้ครับผม กัดเป็นปล้องเป็นปล้อง เป็นข้อๆ บนข้อมือข้อมือไว้ครับผม นี่คือร่องรอยหนูใหญ่กัดครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามีตัวแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมหลังนี้นะครับผม ว่าจะมีตัวไหม กับรอยกัดกันแล้วรอยที่มันเดินกับ มีร่องรอยการกัดต้นข้าวแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวคอยตามรับชมครับ ขออนุญาตปิดไว้นิดนึงครับผม เรามาดูกันพรุ่งนี้ครับผม ติดตามดูพรุ่งนี้นะครับผม
ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะมาเลาะหรือเปล่า ถามพี่สารบอกเขาจะมาเลาะบ่วงครับผม ไม่แน่ผมอาจจะมาเลาะกับเราก็ได้ครับผม คอยติดตามดูครับผม
พี่น้องครับ จะให้ดูร่องรอยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ร่องรอยมันเข้าเข้าออก พี่น้องดูไหมครับ นี่ครับ วิ่งมานี่ครับ ลงไปทุ่งนาครับผม นี่ครับ นี่ครับ ไม่รู้หนูอะไรแล้วเราจะดักไว้นะครับผม โดยผมว่าน่าจะเป็นหนูใหญ่ลักษณะแบบนี้ครับผม ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นหนูใหญ่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่มีอีกรอยครับผม นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งครับผม นะครับ นี่ร่องรอยของมันนะครับผมพี่น้อง ที่มันวิ่งเข้าวิ่งออกครับผม นี่ครับ วันนี้เราจะดักกันไว้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ขวยมันพี่น้อง รูมันอยู่นะครับ ทำรูอยู่ นี่ครับ ให้พี่น้องดูครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับ อีกรอยหนึ่งครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ รูเข้ารูออกครับ วิ่งมานี่ วิ่งลงทุ่งนาครับผม ไปครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ว่าหมายนี้ผมก็มั่นใจ
นี่ อันนี้เป็นไม้เด็ดครับพี่น้องครับ ฮูหนูใหญ่ครับผม หนูรุ่นๆ ครับ หนูกำลังจะเป็นสาวนะครับ รุ่นบ่าวรุ่นสาวนะครับผม นี่พี่น้องเบิ่งนะ นี่ครับผม มันที่ออกมานี่ครับผม ไปทางนี้ ผมห่างไว้นี่ครับพี่น้อง กับผมเห็นปะ ปิดท้ายดีครับ ปิดซ้ายปิดขวา เปิดหน้าไว้ให้มันครับ นี่ครับ มันต้องมาทางนี้นะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่น้องนะ ไม้นี่ คนครับ มันไปครับ แล้วคนเขากินเขาในหน้า เขาดักเลยครับ <laughs> ตัดตรงนี้เลยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับเนี่ยพี่น้อง นี่ครับผม งูใหญ่ครับ รูอย่างนี้จะพลาดได้ยังไงนี่ครับเนี่ย นี่ครับ
นะครับผม พี่น้องเบิ่งนะครับ ฮูปานนี้สิพลาดจังได๋ครับ แหลกกะเละไปแล้วทั้งนี้ครับ มีแต่ฮอยหนูครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะให้ไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งไปเรื่อยครับผม สิมีตัวบ่นะพี่น้อง สิมีบ่ ขวยมันนะครับ จัดไปพี่น้องนะ ลุ้นกันยาวครับผมมื้อนี้ เจออีกแล้วครับผมนี่ พี่น้องบ่ โอ้โห ครับผมนี่ สุดยอดเลยครับผม ที่วางกับไว้ทั้งปากฮูมันนี่เลยครับผมนี่ พี่น้องเบิ่ง ครับผม ฮูบักใหญ่ เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งคักกัน โอ้โห นี่ครับ ฮูบักใหญ่เลยครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ ใหญ่เลยครับพี่น้อง ผมใช้รูปไว้ ขึ้นหน้าปกงามๆ จักรูปพี่น้อง นี่ ฮูบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เลยใส่ไปทางนี้นะครับ กับนี่ ปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย ติดตามชม เฮ้ย นี่ครับ ใส่ไปครับ ติดตามชมนะพี่น้องเด้อ วันนี้เราจะมายามกับกันนะครับ 2 ทุ่ม ยามก่อนกัน
ครับ ครับ
2 ทุ่มครับผม เราจะมายามกับกันนะครับ เบิ่งครับ จะมีตัวบ่ครับ 2 ทุ่มนะพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันครับผม พอดีมีลูกมาจากกรุงเทพฯ เนาะ สิมาเบิ่งผลงาน <laughs> เยี่ยมชมนะครับ ชมบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับผม กับพรานช้าง เอ้ย <laughs> พรานสารครับ แล้วก็มาจากกรุงเทพฯ เนาะ สิมาเบิ่งหนูครับผม โอเคครับผม ลุ้นกันนำครับ ลุ้นนำกัน ครับผม พี่น้องครับ มาเบิ่งกับนี่ครับ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม เรามาดูกับ ยามกับกันครับผมพี่น้อง มีเสียงครับ โอ้ย <laughs> พี่น้อง โอ้โห เจอเจ้าถิ่นแล้วครับผม เจ้าถิ่นครับนี่ หนูท้องขาวพี่น้องเอ้ย ติดขา ติดหางซ้ำเป็น นี่ครับ โอ้ย หากินเลย หนูท้องขาวพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่เบิ่งครับ พี่สารบอกว่า หนูติดบ่วงพี่น้องเอ้ย นี่ เฮ้ย เหี้ย โอ้ย ลูกหนูพุกครับผมนี่ กำลังงามเลยครับพี่น้อง <laughs> กำลังสวยเลยครับผมนี่ โอ้ยเยอะ เอาไปเลี้ยงได้เลยพี่นี่ นี่ พี่น้องติดแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ ติดหนูบ่วงครับ ติดแล้ว ได้ผลงานหนึ่งตัว ไม่ขออนุญาตเลยครับผม หนูมันตาย ขออนุญาตตัดฉากครับพี่น้อง นะครับ บ่วงพรานสารครับผม ติดแล้วครับนี่ นี่ครับ เอารูปขึ้นหน้าปกหน่อยนะครับผม มาพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับ ขออนุญาตเก็บหนูก่อนเด้อ ครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับผม มีบ่ตัวนี้ มาทางนี้ครับผม พี่น้อง หลังนี้ก็ติดนะครับ โอ้โห นี่ครับติด โอ้ มันลั่น ติดตัวนึงครับผมนี่ สองตัวแล้วของพรานสารครับผม ติดแล้วครับ พี่น้องมาครับนี่ ติดแล้ว <laughs> ขออนุญาตเก็บหนูด้วยครับพี่น้อง หนูมันตาย ขออนุญาตตัดฉากกันครับผม ติดบ่วงพรานสารครับนี่ครับ นี่ ติดบ่วงพรานสารครับผม จวดจวดพี่น้องเอ้ย ยาวครับ พรานสารได้มาสองตัวแล้วครับผม ผมได้หนูท้องขาวไปสองตัว <laughs> นี่หนูพุกตัวแรกของพรานสารนะครับผม นี่ครับ โทรศัพท์ตกแล้ว
ครับ ปอก ปอกมัน
<laughs> ปอก ปอก คนเก็บหนูครับ <laughs> เอาเลยครับพี่น้องเอ้ย ยามหนูนำกันครับ คืนนี้มันๆ ม่วนๆ
แสดงว่าออกดึก
ครับ ออกดึกเนี่ย ผมใส่
ใส่ข้อข่อย มันออกจาก โอ้โห
ตัวนั้นได้อะ ตีมันเลยเนี่ย
ตีเขา
เสียงหนูฮ้องครับ ติด หนูติดครับผม ไอ้ยา โอ้ นี่ครับผม เฮ้ย เสร็จแล้วครับผม หนึ่งตัว โอ้ ติดขาครับพี่น้อง ติดขา นี่ครับผมพี่น้อง
อรุณสวัสดิ์ครับผมพี่น้อง นี่ครับ เช้าแล้วนะครับวันนี้ เช้าปีใหม่ 2564 เช้าของวันที่ 3 นะครับผม 3 มกราคม 2564 นะครับผม เช้าแรกปีใหม่ เริ่มต้นปีใหม่นะครับผม เพิ่งจะวันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับผม วันนี้เราจะมาเก็บกับกันนะครับผม นะครับผม ยังไงก็สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม พี่ป้าน้าอา แล้วก็ลูกๆหลานๆทุกท่านแหละครับผม นะครับผม น้องๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ยังไงก็ให้ปีใหม่ 2564 ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผม นะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะครับ ไปไหนมาไหนก็ขอให้มีโชค มีลาภนะครับผม ปี 2564 นี้ขอให้โชคเข้ามาทั้งปีนะครับผม แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไปครับผม ไม่เป็นการเสียเวลาดูหลังแรกก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังแรกของเรา มีตัวไหมเนาะ หลังแรก โอ้โห มีตัวครับผมพี่น้อง นี่ครับ ไม่เสีย ไม่เสียครับผม นี่ครับผม นี่หลังแรกเลยครับผม มาแล้วครับ นี่ นี่ครับผม ให้พี่น้องได้ดูข้าวโพดหวานนะครับผม นี่ครับ สูตร 2 ครับผม ลั่นทุ่งสูตร 2 นะครับผม ของคนล่าหนูนะครับผม นี่ครับ อ้วนตึ๊บเลยครับผมพี่น้อง อือหือ นี่ครับพี่น้อง อ้วนตึ๊บเลยนะ หลังแรกเรามาแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูหลังที่สองกันครับผม นะครับ มีตัวไหมเนาะวันนี้ ใครเนาะไปดมๆอยู่ป่าข้าวโน้นนะครับผม
ดูครับทางนี่ครับ โอ้ ทางนี้ครับผม นี่ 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 ลอยลงไปนี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม พี่น้อง จะมีตัวไหมครับ เช้านี้ มีความหมานไหม อยู่ตรงไหนเนาะ กับเราตรงไหนครับผม ชึบ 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 โอ้ ตรงนี้ครับผม อียะ มีตัวครับผมพี่น้อง นี่ ข้าวโพดหวานครับผม เจอข้าวโพดหวานเข้าแล้ว นี่ครับผม หลงใหลข้าวโพดหวานแล้วครับผม นี่ครับ คือรุ่นเดียวกันเลยครับผม กับตัวที่แล้ว นี่ครับผม ดูครับผม หนูรุ่นๆ ครับผม มาครับพี่น้อง ชมหลังต่อไปครับผม นี่ ตัวที่สองเรามาแล้วครับผม เช้านี้ นี่ครับผม ไปดูตัวที่สามกันครับผม นี่ ตัวที่สามเลยนะครับผม มั่นใจมากนะครับผม ไปครับผม ดูตัวที่สามครับ นี่ครับ ตัวที่สามเราอยู่นี่ <laughs> แต่ไม่รู้จะมีตัวเปล่านะครับผม โอ้ย ตัวที่สามเฉยๆ อยู่ครับผมพี่น้อง <laughs> ไม่ ตัวที่สามนะครับ มันสามไม่มาครับผม นี่ครับ ไม่มาครับผม ตัวที่สามไม่มาครับพี่น้อง <laughs> ไปครับผม ขวยอยู่นี่น่าจะมาครับ นี่เห็นไหมครับ อยู่ตัวเหง้าไม้นะครับผม ไปพี่น้อง ดูหลังต่อไปครับผม ลุ้นด้วยกันครับ ยาวๆ ครับวันนี้ วันนี้เป็นทางรถไฟนะครับผม โอ้ เสียงรถไฟดังมาวันๆ ครับผม เบิ่งไม้ที่มันปั้นมือไว้ หลุดพี่น้องเอ้ย ดูดิ หลุด เบิ่งนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวผมถ่ายไว้ครับเนี่ย หลุดเสยพี่น้องเอ้ย มัน ปุ้ย อย่างนอนนี่ ตายตายตายพี่น้อง โอ้ สวยแล้วนี่ ไม้เด็ดๆ ปานนี้บ่ถืก โอ้โห ลูกมันหลายเลย เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอีกหลังนึงครับผม พี่น้อง เบิ่งหลังนึงครับ เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงใกล้ห้างกันเลยครับผม นี่ก็รูเบ้อเร่อ ขวยเบ้อเร่อเลยครับนี่ ดูนี่มีตัวไหม โอ้ เฉยๆ อย่างเงี้ยกลัวจะไม่มีตัวครับ ฮะ เอ้า ลั่นอยู่ครับพี่น้อง ลั่นอยู่นี่ ก็ติดตัวอยู่ โอ้ย ลูกมันครับ พี่น้อง ลูกมันครับผม ขออนุญาตนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ลูกมัน นี่ครับผม เห็นไหมพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ หนูยังไม่ตายครับผม เนี่ย พี่น้องเบิ่งขวยมัน นี่ครับ ขวยมันใหญ่ แต่ไม่รู้เลย ตัวแม่ไปไหนเนาะ เนี่ยกันมาสรุปผลงานกันนะครับผม โอ้ อกหักยังแห้งเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม หนึ่ง สอง <laughs> ไม้ที่ว่ามักมังไว้เนี่ยครับผม ถืกลูกหนูเสยเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ถืกลูกหนู สอบว่าถืกลูกหนูอีกครับผม นี่ครับ มีผลงานนี่ครับผม ไข่แหน่หนึ่งสองตัวนี่ครับผม มีลูกนะครับพี่น้องนี่หนู โอ้ หนูไม่มีลูกจะไว้แถม ปกติสิเป็นสาวแต่มีลูกแล้วครับผม นี่หนูพุกด้วยครับนี่ ครับผม นี่หนูพุก บ่แม่นหนูแผงครับผม มันหลายตัวซ้ำนี่ครับ หนูพุกเนาะ นี่ สองตัวนี่หนูพุกครับผม บ่แม่นหนูแผงใหญ่นะครับ คนหนูแผงใหญ่ๆ นี่ นี่หนูพุกครับผม อื้อหือ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาได้ผลงานเช้านี้ครับผม <laughs> โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย เบิดแฮงสิบ่เอาเลยครับผมมื้อนี้ จังได๋ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับผม ฝากกดตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนล่าหนูหน่อยนะครับผม ขอกำลังใจหน่อยครับผม <laughs> เช้านี้หมดแรงเลยครับผม <laughs> นะครับ เช้าวันที่ 3 มกราคม 2564 ครับผม โอ้ หมายนี้ต้องจำเลยครับเนี่ย <laughs> ผิดหวังอย่างแรงครับผม เอาละครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทางบ้านหมี่นะครับผม หนุ่มทุ่งกุลา 2 นัดไว้แล้วครับผม วันนี้นัดกันไว้ 3 โมงเช้านะครับผม เดี๋ยวผมกลับไปนี่ก็ต้องเอา ทำหนูเสร็จก็ต้องไปครับผม นู่นนะครับ บ้านหนุ่มทุ่งกุลานะครับผม เดี๋ยวติดตามผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้จะมีหมานไหมครับเนาะ ไปบ้านหมี่ครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ